อ่ะเรามาทำปลาหนึ่งต่อนะครับเมื่อกี้มันตัดจากมันเป็นอายกับโทรศัพท์ อ่ะ แปลงนะครับเดี๋ยวนี่ต่อเนื่องอันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับทำ ที่นี่ก็แปลง แปลง แปลงให้สะอาดนะครับเด้อสะอาด มันตัดโตไม่เป็นนะถ้าตัดโตเป็นก็ดีกันนี่แหละ นะครับ แปลงสะอาดกันนี่ นะครับ นะ ก็บ้าง บ้างนะครับ บ้างแล้วก็เอาไปหนึ่ง กดเติม นะครับ ลำบากลำบนเนาะ กล้องก็ค่อยจะตัดจักมันเป็นไอ นี่ครับ อันนี้หนึ่ง เวลาหนึ่งนะครับ เวลาหนึ่งอะต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับต้มน้ำให้เดือดเสร็จ ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้ว เอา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 ค่อยเอาซึงขึ้นแล้วก็ปลาใส่นะครับอย่าอย่าเพิ่งต้มตอนที่อย่าเพิ่งเอาปลาไปนึ่งตอนที่ว่ามันน้ำยังไม่เดือดนะครับมันมันที่นี่พอพอเดือดปั๊บเราก็จับไปยี่สิบห้านาทีนี่ครับ นะครับอันนี้ยังไม่ถึงยี่สิบห้านาทีนะครับ พอ ตั้งน้ำเสร็จอย่าเพิ่งเอาปลาใส่นะครับ ตั้งแล้วก็เอาฝาชีเนี่ยม้วนไว้ก่อนตรงนี้ผมไม่ได้ทำกับข้าวนะครับตรงนี้ผม เป็นที่เจียวน้ำมันขาย อ่า จะได้เข้าใจ ทีนี้ สุกยังเดี๋ยวดูเวลานะครับ ดูเวลา เพราะว่าเมื่อกี้มันตัดต่อมันมันหายไปครับ สองนาที โอเคพอดีครับสุกแล้ว อ่ายี่สิบสองนาทีนะครับ อันนี้ปลายี่สิบสองนาทีเอ้ยยี่สิบห้ายี่สิบห้านาทีนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ แล้วก็เอาออก จับเวลาตรงเป๊ะนะครับไม่ขาดไม่เกิน เราจะดูว่าปลามันสุกหรือไม่ นะครับเวลา เวลาตักให้ตักอย่างนี้เด้อครับเด้อเวลาตักปลาเนี่ยให้ตักกันนี่ นะเอาตะหลิวสองอันตักแบบนี้มันจะไม่หักไม่งอนะครับ อ่าโอเค นะครับ ทีนี้เรามาดู มันสุกทั่วไหม นะครับ นะฮะ ดูว่าสุกทั่วไหมนะฮะเราก็แกะดู วิธีดูปลาหนึ่งว่าสุกก็ต้องจิ้มตรงนี้ครับเพราะตรงนี้มัน ตรงนี้มันจะสุกยากที่สุดนะครับอันนี้มันติดน้ำจิ้มมานะฮะผมจะแกะให้ดู นะฮะเห็นไหมสุกแล้ว ถ้าเอาไว้เกิน ยี่สิบห้านาทีนะครับถึงสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ยมันจะเละมันจะกินไม่อร่อย ถ้าต่ำกว่ายี่สิบห้านาทีเนี่ยมันจะยังไม่สุกนะครับจำไว้นะครับ ผมเคยทำปลานึ่งอย่างนี้แหละ ทำไอ้โต๊ะจีน ผลว่า สามร้อยกว่าโต๊ะผมนึ่งสามร้อยกว่าตัวนะครับ กำไรวันวันนั้นตอนนั้นหมื่นกว่าบาทนะครับ วันเดียวนะครับ อ่านี่ฮะให้ดู นะครับ มันจะสุกข้างในเลยแต่ถ้าท่านอะเอาเหงือกออกเนี่ยมันจะสุกเร็วแต่ยังมีเหงือกน่ะมันจะ สุกสุกช้า ถ้าเกิดเป็นนึ่งมันนึ่งมันไอ้นึ่งบ๊วยนึ่งอะไรเราต้องใส่จานแบบนี้แล้วเอาไปนึ่งนะครับแล้วโรย นะ โรยบ๊วยโรยอะไรเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้านึ่งแจ่ว นะครับนึ่งแจ่วเราก็เอาไป ก็เอาราดปลาร้าก่อนแล้วเข้าไปนึ่งนะครับเข้าใจนะครับ อันนี้คือนึ่งแบบ นึ่งให้ดูนะครับแต่น้ำจิ้มเนี่ย เมื่อกี้มันตัดตัดจากกันนะครับนี่น้ำจิ้มถั่วนะครับ อ่าโอเคนะครับ ดูดูแล้วก็เก็บไปทำแล้วผมจะโพสต์สองสองคลิปเลยเพราะว่ามันมันอยู่ติดกันนะครับที่ที่จะทำคลิปแล้วทีนี้โทรศัพท์มันตัดไม่รู้มันเป็นอะไร นะครับ โอเคนะครับผมครับ สังเกตดูนะครับ นึ่งปลาอะไรเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่า นึ่งแล้ว เอาน้ำเย็นๆไปนึ่งวาง ไม่ได้นะครับต้องนึ่งแบบน้ำเดือดๆพอปลาไซส์กิโลกิโลนึงเนี่ยไปวางปั๊บเนี่ย ช่างเวลาเอ้ยช่างเวลาเอ้ยตั้งเวลาไปเลยว่าประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ แล้วก็ปิดฝา น้ำต้องเดือดตลอดเวลา นะครับอย่าให้มันขาดมันเกิน แล้วระวังน้ำมันจะแห้งด้วยนะครับผมเคยทำโต๊ะจีนผมก็เลยบอก แต่สูตรนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ผมจะโพสต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเงี้ยให้ทุกให้คนน่ะให้คนดูน่ะปฏิปต่อเอาเพราะผมตัดต่อไม่เป็นนะครับโอเคนะครับ เนี่ย นะฮะ เนื้อมันจะเด้งอย่างเงี้ย เนื้อมันจะไม่เละ เนี่ย โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่านึ่งไปนานๆน่ะเนื้อจะเละเนื้อจะไม่จับกันเป็นก้อนแล้วเวลากินน่ะมันจะออกไม่หวานนะครับ ถ้าปลาสดๆนี่ ยี่สิบห้านาทีพอดีเป๊ะอยู่ในอุณหภูมิธรรมดา โอเคนะครับอ่า นี่ก็คู่วางคู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มคนโคราชน้ำจิ้มถั่ว อร่อยอร่อยพี่น้อง <laughs> หิวเข่าแล้วเหรอ เอาโอเคนะครับขอบคุณครับผม